ก็จะเห็นเลยว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ 1 นาทียอด Follow เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ สังเกตได้นะคะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเพิ่มคน ฟอล IG ค่ะ วิธีการเพิ่ม ฟอล IG นะคะทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ และที่สำคัญยังรอยอดไม่นานด้วย วิธีนี้นะคะเราใช้แค่เพียงลิงก์ IG กับ username IG ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะในการทำ follow แล้วก็วิธีนี้นะคะถูกกฎ IG 100% ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ เพราะว่าอุ้มนะคะทดลองทำไปแล้วหลายครั้ง เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูในคลิปนี้ได้เลย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะ แอดเพื่อนกันก่อนไปที่โปรแกรม LINE เนาะแล้วก็พิมพ์ ID @pumpfollow ค่ะ พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ และนี่ก็คือราคาโปร Follow IG เรทต่างชาตินะคะเพื่อนๆ ราคาก็ตามนี้เลยนะ มีให้เลือกหลายโปรเลย อุ้มเลือกที่ 1,000 ฟอลนะคะ ก็ราคาแค่ 199 บาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีอีก 100 ฟอลด้วยนะ โปรนี้อุ้มมั่นใจว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ พอเลือกราคาเสร็จนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนโอนเงินนะคะ แอดมินจะให้รูปภาพนี้กับเรามานะคะ เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนั่นเอง ง่ายมากๆเลยค่ะ โดยที่นะคะ สแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆเลือกได้เลย เมื่อเราโอนเงินนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนวิธีการหา username ของ IG นะคะ เพื่อจะส่งให้แอดมินทำการเพิ่ม follow นั่นเอง ขั้นตอนเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เปิดโปรแกรม Instagram ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไปที่ Edit Profile นะคะ ไปตรง Setting เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นคำว่า username เนาะ เดี๋ยวอุ้มวงให้ดูกลมๆนะคะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆ copy ค่ะ จากนั้นนะคะนำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการส่งชื่อ username ให้กับแอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊ม follow นะคะ แอดมินน่ะก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนเนาะ ของอุ้มนะคะ ยอดเก่าอยู่ที่ 4,699 คนติดตามนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 4,699 ฟอลนะคะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นได้เลยนะ ตอนนี้ยอดก็ขยับขึ้นเป็นที่ 4,726 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา refresh หน้าจอต่อเรื่อยๆเลยนะ พอมีคนมาเริ่มกดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เราก็สามารถดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเราค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นคนต่างชาติมากดติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไทยก็จะเป็นคนไทยค่ะ ยอดขยับแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นงานแบบเนียนๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ 5,000 กว่าแล้วนะคะ ยอดขึ้นไวมากๆเลย และแล้วนะคะ ยอดก็ขึ้นครบตามจำนวนที่เราซื้อแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะ จากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีคนมากดติดตาม follow เราจริงๆนะคะ ซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ 1 นาทียอด follow เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ สังเกตได้นะคะจากตรงช่องกลางนะคะจำนวน follow เพิ่มขึ้นจริงๆ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะเขาก็ทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ หากคนไหนสนใจสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @pump follow รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ